แบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงผิวชื่อดังที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของผลลัพธ์ที่สามารถพิสูจน์ได้จริง จนมียอดการจัดจำหน่ายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับแบรนด์ Dr.jern กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม AC Plus ตัวช่วยสุดปังที่แก้ปัญหาเรื่องฝ้า กระ ความหมองคล้ำ และยังช่วยชะลอวัย ปรับผิวสวย ดูแลผิวรอบด้านในกล่องเดียว เพราะอัดแน่นไปด้วยสารสกัดอันทรงคุณค่ากว่า สิบแปด ชนิด นำเข้าจากต่างประเทศ อย่างเช่น Reduce L-glutathione นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สามารถรับประทานได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ภายใต้การบริหารและควบคุมคุณภาพโดย นายแพทย์โชคอนันต์ภูริสวัสดิ์ และล่าสุดขอการันตีความสำเร็จในผลิตภัณฑ์ AC Plus เข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปี World Class Award สองพันยี่สิบสี่ ในสาขารางวัล The Best International Product ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กรุงเทพ และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่มีความภูมิใจมากเลยครับ เพราะว่าปกติแบรนด์ Dr.jern นะครับ สินค้าทุกตัวเนี่ยก็ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่เราพัฒนาตัวอาหารเสริมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรางวัลอีกเช่นเคยครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ AC Plus นะครับ เป็นอาหารเสริมตัวสูตรใหม่ล่าสุดนะครับ ที่อัดแน่นด้วยสารสกัดพรีเมียมถึง สิบแปด ชนิดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ครบจบในกล่องเดียว เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ้ากระ เรื่องสิว หรือว่าความหมองคล้ำต่างๆเนี่ยทำให้ทุกคนสามารถทานได้อย่างสะดวกง่ายดาย ไม่ต้องไปทานอาหารเสริมเพิ่มเติมให้ยุ่งยากนะครับ สามารถทานตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วก็ประหยัดคุ้มค่า แล้วก็สร้างผิวสวยขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องครับ สำหรับจุดเด่นในตัวนี้นะครับ ก็จะนำไปด้วยสารสกัดพรีเมียม อย่างเช่นตัว Reduce L-glutathione ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่มีสารสกัดแล้วก็ความพรีเมียมตรงที่ว่าเขาจะดูดซึมได้ดีกว่ากลูตาไทโอนแบบทั่วไปมากๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยยังมีสารสกัดสมทบเพิ่มเติมอีกถึง สิบแปด ชนิด ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปทานตัวอื่นแล้ว เป็นตัวที่ครบจบในกล่องเดียวครับ สำหรับอาหารเสริมตัวนี้นะครับ เราสามารถทานต่อเนื่องได้ทุกวันนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะเป็นไปตามทฤษฎีผิวเลย คือทุกๆ สามสิบ วันก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวใหม่ สำหรับอาหารเสริมที่เราทานเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเป็นสารตั้งต้นของความสวยนะครับ ที่เอาไปสร้างผิวสวยใหม่อย่างต่อเนื่อง ครับ สำหรับอาหารเสริมนะครับ วันนี้อยากจะให้ความมั่นใจกับทุกคนนะครับ ว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทานอาหารเสริมได้ทุกวันอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพ แต่ นิดนึงว่าอยากจะให้เลือกเป็นอาหารเสริมที่มีคุณภาพในการผลิตนะครับ แล้วก็เป็นสารสกัดที่เชื่อถือได้นะครับ แน่นอนครับสำหรับแบรนด์ Dr.jern เนี่ยเราเดินทางมายาวนานหลายปีมากแล้วครับ แล้วเราก็พัฒนาสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยจุดประสงค์หลักเนี่ยก็คือเป็นการตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาฝ้ากระนะครับ ให้กับทุกคนเลยไม่ว่าจะมีปัญหาฝ้ากระที่ซับซ้อนแค่ไหนเราก็จะเอาชนะได้ นอกเหนือจากตัวอาหารเสริมแล้วเราก็ยังมีพวกสกินแคร์ที่เปิดตัวมาใหม่ล่าสุดด้วยครับ ก็ในตัวล่าสุดเนี่ยสกินแคร์ที่เปิดตัวมาก็จะมีตัวเซรั่มที่ช่วยเรื่องฝ้ากระสูตรใหม่นะครับ ที่เรียกว่าเป็นเกรดพรีเมียมขั้นสุดเลยนะครับ ด้วยสารสกัดที่แพงที่สุดที่เราจะหาได้ แล้วก็มีคุณภาพสูงสุดนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ในช่วงสิ้นปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะครับนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับนะ ก็จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็ซื้อสินค้าในราคาที่คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรโมชั่นของตัวอาหารเสริมสูตรใหม่ AC Plus หรือว่าจะเป็นตัวสกินแคร์ที่ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวอยู่ครับ สำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนสถานะเป็นคนสวยนะครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระนะครับ หรือปัญหาสิวหรือผิวหมองใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจุดเริ่มต้นของความสวยต้องใช้ความรู้ที่ถูกต้องครับ และหมอเจิ้นยังคงยืนยันว่าสินค้าทุกตัวภายใต้แบรนด์ของหมอเจิ้นนะครับ เป็นสินค้าที่พัฒนาจากความรู้ที่ถูกต้องทำให้สามารถสร้างผิวสวยได้อย่างแท้จริง แล้วก็สวยมากขึ้นทุกๆวัน สามารถติดตามช่องทางหมอเจิ้นได้ สอง ช่องทางหลักๆนะครับ หนึ่งก็คือทาง TikTok นะครับ ก็จะมีทั้งความรู้แล้วก็สาระคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ แอท ดี อาร์ เจ อี อาร์ เอ็น แอท ดอกเตอร์เจิ้น นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่สะดวกในการสั่งซื้อสินค้าก็จะมีทางตะกร้าของ Shopee นะครับ ก็คือร้าน Dr.jern Shop นะครับ